สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนและสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Call of Duty Mobile เช่นเคยนะครับ วันนี้จะมา จับปืน meta สุดโกงเลยนะครับ เรียกว่ามันยังอยู่ได้ยาวๆนะครับสำหรับกระบอกนี้นะครับ แล้วก็มา ไต่ขึ้น rank นะครับ ตอนนี้ยังอยู่ rank Grand อยู่นะครับ แต่อีกสักพักเนี่ยก็อยู่ Grand เหมือนเดิมนะครับ ไม่ไป Legend หรอก เพราะไม่ไหวแล้ว ช่วงนี้เจอแต่ปีศาจนะครับ บ้าหยอกเล่นนะครับ นะปีศาจก็ยิงหมดอ่ะนะบอกเลยมานะครับ ก็ เดี๋ยวเรามาดูของแต่งกันก่อนเนาะสำหรับเจ้า cbr4 นะครับหรือปืน P90 ในเกมอื่นนั่นแหละนะครับ ที่เรารู้จักกันนะของแต่งผมจะใช้เซตประมาณนี้นะครับ ก็ ที่ใส่ perk อันนี้เพราะว่าผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะโอเคหน่อยนะครับสำหรับตอนเล่นอะไรเงี้ยเนาะ ก็เลยไม่ได้แบบ ไปโฟกัสกับความแม่นยำอะไรขนาดนั้น เพราะว่าผมก็รู้สึกว่า มันก็แม่นอยู่แล้วอะนะครับ มันก็ไม่ได้ต้องการอะไรมากมายเพิ่มเติมและสำหรับความแม่นยำนะฮะของเจ้าตัวปืนนี้นะครับนะ ก็เลย 44 เนี่ยก็ถือว่าโอเคแล้ว มันก็ถือว่าเยอะแล้ว ปืนมันนิ่งเนี่ยอยู่แล้วนะครับ แล้วก็กระสุนอะไรเงี้ยมันก็กระจายได้โอเคอยู่แล้ว ในสำหรับ meta ก็คือโกงแล้วอ่ะ ผมก็เลยไปเพิ่มความคล่องตัวให้มัน reload ดีกว่า เพราะว่าจุดด้อยของปืนนี้เนี่ยบางทีมันเป็นช็อตที่แบบ reload ค่อนข้างช้านะครับ ก็ถ้ารีตรงนี้ไปก็อาจจะรีไวเทียบเท่า Krig Six หรือแบบเทียบเท่าพวก Switchblade X9 ก็ได้นะครับ ประมาณนั้นเนาะสำหรับของแต่งเซตนี้นะครับ ถ้าใครแบบรู้สึกว่ายิงชอบสเปรย์ไกลๆแล้วมันแบบมันไม่ค่อยเกาะกลุ่มอ่ะก็เอาอันนี้perk ตัวนี้ออกแล้วไปใส่เป็น grip หลังเป็นgranulate grip tape อันนี้นะครับนะก็เพิ่มความแม่นยำนะครับ ก็ ถ้าจะเปลี่ยนจากเซตนี้แนะนำเป็นไม่ perk ก็ grip หลังนะครับเรียกเอานะครับว่าชอบแบบไหนนะครับ ถ้าชอบแบบคล่องตัวหน่อยก็เอาเป็น perk ก็ได้ ถ้าชอบแบบความแม่นยำกระสุนเกาะกลุ่มเพิ่มมากขึ้นประมาณ 10 กว่าเปอร์เซ็นต์ก็จัดเป็น grip หลังก็ได้นะครับ ไม่ว่ากันนะฮะปืน Mythic โอ้ยปืนใหม่เหรอ โอ้ AK117 Mythic ไม่เท่จังนะ มันเหมือน พูดได้ไหม มันเหมือนเอาหินมาก่อเอาหินมาปะปะกันนะ <laughs> ไอ้พูดถ้าเสียเลย โอ้ยระเบิดคอน Legend อันนี้สวยครับ อันนี้ต้องเก็บนะ เพราะว่าระเบิดคอนเนี่ย ถ้าใครรู้ๆกันนะมันต้องใช้เนาะ อันนี้เป็นระเบิดโอ้ไม่ใช่ระเบิด คาตานะก็โอ้โหไม่สวยเลยว่ะ นี่มีอะไรสวยบ้าง อันนี้ DLQ Grim Ending อ้าว skin ไม่โหลดตั้งทีก็โหลดเสร็จแล้วเนี่ยอ๋อมาละโอ้ยสวย DLQ สวย นะเดี๋ยวดูกุญแจหน่อย โอ้กุญแจขยับไม่ได้นะครับ ก็ แล้วก็ถ้าเป็นยังไง โอ้ย อันนี้เท่นะ เหมือนใช้พลังจิตควบคุมหินปะ โอ้ย เฮ้ย เฮ้ยท่าเท่ครับ ใช้ได้เลยอ่ะ เฮ้ยดีดีดีเราจัดอันนี้อยู่นะครับสำหรับDominion Mystic นะครับก็เราจัดประมาณนี้แหละนะครับใครหาร้านเติมเกม Call of Duty Mobile หรือเกมอื่นมากมายนะครับนะและยังหาร้านเติมเกมไม่ได้อยากเติมถูกกว่าเติมผ่านในตัวเกมนะครับก็เติมกับร้าน Over Top Up ได้เลยนะครับลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับมีทั้งช่องทาง Facebook Fanpage นะครับทาง LINE และทางเว็บไซต์เลยนะครับ นะเติมถูกเติมไวนั่นเองนะครับนะไปเดี๋ยวเราตัดไปดูในเกมไฮไลท์ใน rank กันเลยดีกว่านะครับว่ามันจะเป็นยังไงเนาะสำหรับ cbr4 นะครับ
ใครที่หาร้านเติมเกมนะครับแนะนำร้าน Over Top Up เลยนะครับบริการรับเติมเกมแทบจะทุกเกมเลยนะครับรวดเร็วปลอดภัยราคาถูกด้วยนะครับมีเกมหลายเกมให้เลือกเติมกันเลยนะครับถูกใจสายเกมเมอร์ทุกคนแน่นอนนะครับเอาละครับใครที่สนใจเติมเกมกับร้าน Over Top Up นะครับช่องทางการติดต่อเติมเกมทางร้านเนี่ยมีทั้ง Facebook และทาง LINE เลยนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ
วีออนไลน์เราปะเนี่ย ตายเฮียเลื่อนโลหนีก่อนเลย ตาย ตายเฮียมันมาจากไหนวะเนี่ย รถบังคับมาพอดีครับไป รถบังคับ มีตัวเข้ามาตรงนี้ลูกซองแม่งโคตรแว้นอ่ะเฮีย เนี่ยลูกซองแม่งโคตรแว้นเลย ตาย ตายเฮีย ตาย UAV ไปแล้วครับ จะหลบอยู่แล้วแม่งยิงทะลุกำแพงได้เว้ยขนาดหลบไปแล้วนะไอตอนมันฆ่าได้มันก็ไม่ได้ขึ้นว่ายิงทะลุกำแพง ลงมาทางข้างๆนะหน้าต่างมีแน่ จะตายอยู่แล้ว K24 แล้วจ้า โอ้ไอ้เหี้ยโคตรน่าเบื่อแม่งมาทีสองตัวยิงไงวะ
To expand now, you don't have a chance now, 'cause we're in demand now. Make it by the grand now, feeling in command now. They're looking right at me to see if I succeed, to see if I believe. They're looking up to me.
อืม
Best of me now, best of me now, best of me now,
เชื่อเดี๋ยวยังไม่หมดหรอก
best of me. They want the best of me now, best of me now, best of me now, best of me.
ตาย ตาย ยิงตามเสียงนะครับเดี๋ยวค้ำตรงนี้ให้เพื่อนก็ได้ไม่ได้แย่ โอ๊ยไอ้เหี้ยธนู แล้วจะกับตาย ตาย โอ้โหแต่ก่อนมันนอนได้หรือเปล่าวะแต่ก่อนมันกดนั่งได้ปะไอ้รถบังคับอะ วางโทฟี่เพื่อนนะ ไอ้เหี้ยนี่แม่งขึ้นตะโขบมาพอดี
Make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on.
ที่แม่งรู้ได้ไงวะมี UAV หรือเปล่า
But mistakes make you strong. Let's break it down for a minute. I want the crown, I'm gon' get it. You hear me loud, man, I'm winning. Yeah, Charlie Sheen will be grinning. These ladies know that
โอเคครับประมาณนี้แล้วกันก็ ถามว่าโอเคไหมปืนนี้ก็เล่นได้นะแต่ผมรู้สึกว่า เวลาเจอปืนอะไรต่างๆมากมายก็พอชนแบบชนได้ดีเลยอ่ะก็บางจังหวะก็คือลูดมันโกงอยู่นะครับแต่ เวลาอยู่ต่อหน้า Hogger มันก็แบบมีใจเสียกันบ้างเนาะอยู่ต่อหน้าปืนที่มันแบบโอ้ Hogger หรืออะไรเงี้ยเนาะก็มีใจเสียกันบ้างเพราะว่าปืนแม่งโคตรจะโกงเลยนะครับสำหรับ พวก Hogger อะไรเงี้ยแต่ถามว่า meta ไหมล่ะ cbr4 ก็ meta นะแต่ผมรู้สึกว่า meta เนี้ยมันค่อนข้างจะกลับมาเป็นของพวก AR หรือ พวก LMG มากกว่านะครับค่อนข้างที่จะ ดูเล่นแล้วมันจะ ยิงตายง่ายกว่ามันดูไต่แรงสบายกว่าโดยเราไม่ต้องแบบไปชาร์จอะเรายืนอยู่ตรงไหนเราก็ค้ำให้เพื่อนตรงนั้นเดี๋ยวมันก็มีคนวิ่งอยากจะเข้าจุดมาให้เรายิงเองอะไรประมาณนั้นนะครับก็ ตอนนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับใครชอบนะฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ